ที่บอกว่าใครยืนยันใช่ไหมคะในเรื่องของใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้นะคะเราก็เป็นรีวิวแคปสดเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีแต่ละอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสกินแคร์อันนี้เรายังไม่ได้ไปแต่งนะคะ ในเรื่องของ ad ค่ะ ที่ใช้แล้วรู้สึกหน้าเกลี้ยงจริง ๆ ค่ะ หน้าขาวหน้าเกลี้ยงจริงด้วยเดี๋ยวนะคะ จะสั่งชุดใหญ่ค่ะ รู้สึกดีจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ฝ้าตรงคางเนี่ยค่ะ ก็เกลี้ยงค่ะ แค่ใช้หลังจาก 2 อาทิตย์เท่านั้นนะคะ ก็ไม่ผิดหวังจริง ๆ ค่ะ ในแต่ละตัวเนี่ยเราก็จะมีแบบว่าลูกค้าในการที่จะรีวิวทุก ๆ ท่านเลยนะคะ อันนี้ก็มารับเป็นเซต 3,000 นะคะ ก็หยุดตีเทนนิสแล้วหน้าดูขาวขึ้นค่ะ อันนี้เห็นไหมเอ่ย อันนี้จะกลับด้านกันนะ อันนี้เป็นรีวิวสดที่เราเนี่ยได้จากการที่เราเนี่ยคุยกับลูกค้าค่ะ ก็ขออนุญาตเอามาแชร์ต่อแล้วกันนะคะ และอันนี้ค่ะทานจือหลิงอยู่ค่ะ แล้วก็พร้อมกับการใช้มิรากุในเรื่องของนวัตกรรมล้างฝ้านาโนจากประเทศเกาหลีนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ดีค่ะ ถึงบอกว่าตัวเนี้ยค่ะคูณ 3 ถ้าใครเนี่ยได้ใช้อยากให้ใช้แบบคูณ 3 เลยทีเดียว รีวิวเยอะมากๆ เยอะจนแบบเยอะไหมคะ อันนี้จะเป็นการแคปสดจากทางแอดมินนะคะ ก็จะเก็บมาไว้ในนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการยืนยันอันนี้จากสมุทรปราการค่ะ คุณพี่ไพลินนะคะ ที่บอกว่าใครใช้ดี ใครใช้แล้วเห็นผล ใครเป็นคนบอก เราพูดเองหรือเปล่า เราไม่ได้พูดเองนะคะ เราพูดเองนี่คือในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำให้นะคะ ว่าคัดสรรมาแล้วสิ่งที่ดีนะคะ ก็คือในเรื่องของสกินแคร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิรากุนะคะ Miracle Whitening ของประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็อีกหลายตัวที่บอกว่าดีมาก ตัวนี้ก็เป็นแชมพูวูยองนะคะ ใครมีปัญหาในเรื่องของหนังศีรษะรังแคหรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องผมมันมากๆผมร่วงนะคะ ตัวนี้นะคะ ปลูกผมแค่สระผมเท่านั้นค่ะ ผมใหม่ๆก็จะขึ้น เพราะว่าตัวเองลองมาเองเยอะมากๆกับผลิตภัณฑ์ของมิรากุทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเซรั่มนะคะ ตัวนี้ก็ขายดีค่ะ แล้วก็ตัวเป็นตัวโตฟุ Night Repair ตอนกลางคืนนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็น ตัวนี้ใช้กลางคืน แล้วก็นวัตกรรมนาโนล้างฝ้าตัวนี้ให้ใช้เฉพาะกลางวันค่ะ หรือว่าใครที่บอกว่ายังไม่นอนก็สามารถใช้ตัวนี้ก่อนนอนตอน step สุดท้ายได้นะคะ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจือจือหลิงนะคะ ตัวจือจือหลิงเนี่ยขายดีมากๆค่ะ ตัวนี้ปวดเข่าปวดข้อนะคะ ตัวนี้เข้าไปบำรุงได้ดีมากๆ แล้วก็นอกจากนี้ยังบำรุงในเรื่องของร่างกายกระผมเล็บกระดูกทุกอย่างยิ่งถ้าใครนะคะ ใช้คู่กันสมมุติว่าสระผมด้วยแล้วก็ดื่มจือจือหลิงด้วย ผมแข็งแรงมากๆ แล้วบอกเลยค่ะว่าตัวนี้บำรุงทุกๆอย่างทำให้ผิวพรรณหรือฝ้าที่ฝังลึกใครที่หมดวัยประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถดื่มแล้วก็จะปรับฮอร์โมนแล้วก็ทำให้ growth hormone ทำงานได้ดียิ่งขึ้น เสริมสร้างทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีทำให้เราเนี่ยแข็งแรงขึ้น แล้วก็บอกว่าทำให้เราไม่ป่วยง่ายด้วย แล้วก็มีน้องใหม่นี่แหละค่ะแท้ๆน้องใหม่ก็จะเป็นแดซองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นมาร์คสำหรับดูดในเรื่องของสารเคมีบนใบหน้า ตัวนี้เน้นในเรื่องของสารสกัดธรรมชาติ โดยที่ถ้าเปิดออกมาแล้วนะคะ จะได้กลิ่นในเรื่องของน้ำมันหอมระเหยที่ได้จากธรรมชาติในการสกัด แล้วก็ไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่น ไม่ใส่น้ำหอมเคมีใด ๆ ทุกชนิด ตัวนี้ใช้ดีมากๆหลังจากมาร์กไว้นะคะ จะรู้สึกเย็นๆผิวผ่อนคลาย แล้วก็ดูดสารพิษ ดูดความมันทำความสะอาดที่รูขุมขนลดสิวลดฝ้ ดูดความหมองคล้ำตัวนี้ใช้ดีมากและโปรโมชั่นนะดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ 5 กระปุกเพียงแค่ 1,000 บาท ถ้าซื้อกระปุกเดียวทดลอง 390 บาท แต่ถ้าซื้อ 5 กระปุกว้าวมากค่ะ เหลือกระปุกแค่ 200 บาทเท่านั้นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยากให้บำรุงในเรื่องของมิรากุคูณ 3 ด้วย ตัวนี้ก็คือนี่เลยสกินแคร์ดีๆ ที่เราทำมาเพื่อคนไทยนะคะเราใช้นวัตกรรมต่างๆ ที่มาจากต่างประเทศที่ดีที่สุด แล้วก็เรามองว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากให้ลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ได้ในระยะยาวค่ะ แล้วก็ขอบคุณกับรีวิวทุกรีวิวนะคะที่ส่งมานะคะที่ตอบรับกลับมาที่เยอะมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ